สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลาสเรียนเคมีนะครับ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้เนี่ยที่เราจะมาเรียนกันนะครับ ก็คือในเรื่องของ มวลอะตอมเฉลี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อม ๆ กันเลยว่ามวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับ เกี่ยวกับมวลอะตอมเฉลี่ยนะครับ เขาบอกว่านะครับ เนื่องจากว่าธาตุส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ในธรรมชาติแล้วเนี่ยมันจะมีมากกว่า 1 ไอโซโทปนะครับไอ้คำว่า 1 ไอโซโทปเนี่ยนะครับไอโซโทปเนี่ยเราน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันคือธาตุชนิดเดียวกันนะครับ แต่ว่ามีมวลต่างกันนะครับ มันเป็นชนิดเดียวกันก็จริงนะครับ แต่มันมีคุณสมบัติที่ต่างกัน แล้วเรียกว่าเป็นคนละไอโซโทปกันนะครับ ทีนี้แต่ละไอโซโทปนั้นนะครับ มันก็จะมีมวลแล้วก็มีปริมาณในธรรมชาติเนี่ยไม่เท่ากันด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันนะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยบอกว่าควรที่จะมีมวลอะตอมเฉลี่ยเกิดขึ้นนะครับ เพื่อที่จะป้องกันการเข้าใจสับสนนะครับเข้าใจไม่ตรงกันนะครับตัวนี้นะครับ ตัวอย่างเช่น C นะครับ C คาร์บอนนะครับ คาร์บอนมีอยู่กันด้วยกัน 2 ไอโซโทปนะครับ มีอยู่ 2 ไอโซโทปมีอะไรบ้างนะครับ ตัวที่1นะครับ ตัวนี้นะครับ C เลขมวลเท่ากับ 12 นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือมีมวลนะครับเท่ากับ 13 นะครับ เห็นไหมครับ เลขมวลจะต่างกันนะครับ ทีนี้เปอร์เซ็นต์ที่พบเจอในธรรมชาติครับก็จะต่างกันด้วย ซึ่งตัวที่ 12เนี่ยมีมวล 12 มันจะมีอยู่ในธรรมชาตินะครับประมาณ 98.89 นะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับ 1.1 นะครับ 1.11 ก็จะเป็นของอีกไอโซโทปนะกันนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะ สังเกตเห็นนะครับ บางคนสังเกตเห็นแล้วนะครับคำนี้ครับ นี่เปอร์เซ็นต์ในธรรมชาตินะครับ คำว่าเปอร์เซ็นต์นะครับคำว่าเปอร์เซ็นต์จำไว้เลยนะครับ รวมกันต้องได้เท่ากับ 100 นะครับเปอร์เซ็นต์ต้องได้เท่ากับ 100 นะครับ ดังนั้นสมการในการหามวลอะตอมเฉลี่ยนะครับ มีดังนี้ก็คือมวลอะตอมเฉลี่ยเท่ากับ ซิกมานะครับ ผลคูณนะครับของมวลนะครับ ผลคูณของมวลคูณอยู่กับเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติ แล้วก็หารด้วย 100 นะครับ ทีนี้เราก็น่าจะเรียนกันมาแล้วนะครับซิกมาตัวนี้นะครับก็คือผลรวมนั่นเอง นะครับ ตัวนี้ก็คือสมการที่เราจะใช้ในการคำนวณ นะครับมวลอะตอมเฉลี่ย เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเลยนะครับ เพื่อจะ ให้พวกเรามองเห็นภาพแล้วก็เข้าใจการคำนวณเกี่ยวกับมวลอะตอมเฉลี่ยมากขึ้นนะครับ มาดูตัวแรกเลยนะครับ เขาบอกว่าออกซิเจนนะครับในธรรมชาติเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ไอโซโทปดังนี้นะครับ ตัวที่1นะครับตัวที่1ไอโซโทปที่1นะครับตรงนี้มีมวลเท่ากับ 15.9949 นะครับเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติเนี่ยมากที่สุดเลยนะครับ ตัวที่2ครับ มีมวลเท่ากับ 16.991 นะครับ เปอร์เซ็นต์นี้ในพบเจอธรรมชาติก็น้อยลงมานะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ 17.991 นะครับ พบในธรรมชาติคือ 0.24 ตัวนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เปอร์เซ็นต์ของ 3 ตัวนี้นะครับ รวมกันทั้งนั้นเท่ากับ 100 นะครับ 100%นะครับ เขาบอกว่าจงหามวลอะตอมเฉลี่ยนะครับ จงหามวลอะตอมเฉลี่ย สมการของเราเมื่อกี้นะครับ สมการของเราเมื่อกี้เนี่ยคืออะไรเปิดย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับ มันก็คือมวลอะตอมเฉลี่ยเท่ากับผลรวมนะครับ มวลคูณกับเปอร์เซ็นต์นะครับ ผลรวมนะครับ มวลคูณกับเปอร์เซ็นต์แล้วก็หารด้วย 100 นะครับ นี่คือดังนั้นนะครับ ผลรวมนะครับ ตัวที่ 1 ครับ นี่ตัวที่ 1 มวลของเขาครับคือ 15.9949 คูณอยู่กับเปอร์เซ็นต์นะครับ คูณอยู่กับเปอร์เซ็นต์ นะครับ งั้นอาจารย์ใส่วงเล็บใหญ่ตรงนี้นะครับ สีแดง อันนี้ก็คือไอโซโทปที่1นะครับ วงเล็บนี้ก็คือของไอโซโทปที่1นะครับ ต่อไปบวกครับ <coughs> ตรงนี้บวกนะ เป็นบวกนะครับ สาเหตุที่เป็นบวกก็เพราะว่าเป็นผลรวมนั่นเองนะครับ มวลของตัวที่2ครับ มวลของตัวที่2คือ 16.991 แล้วก็คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ นะอาจารย์ใส่วงเล็บใหญ่เหมือนกันนะครับ วงเล็บนี้ก็เป็นของไอโซโทปครับ ไอโซโทปที่2นะครับ <coughs> แล้วก็บวกเหมือนเดิมครับ บวก ตัวที่3ครับ มวลตัวที่3คือ 17.991 นะครับ คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ของเขาเห็นไหม อันนี้ก็ใส่วงเล็บใหญ่เหมือนกันนะครับ <coughs> ก็เป็นไอโซโทปที่3นะครับตรงนี้เป็นไอโซโทปที่3ตรงนี้ที่อาจารย์เขียน2บรรทัดเนี่ยเนื่องจากว่ามันไม่พอนะครับ แล้วก็หารอย่าลืมนะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วย100นะครับ ทั้งหมดนี้หารอยู่ด้วย100นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็ กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ก็ได้คำตอบเท่านี้ นี่คือมวลอะตอมเฉลี่ยนะครับ มีอยู่กี่ไอโซโทปนะครับ แล้วก็บวกบวกกันนะครับ ถ้าโจทย์บอกมานะครับ มี5ไอโซโทป แล้วก็มวลนะครับ เอามวลไปคูณกับเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปบวกบวกบวกต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือรูปแบบแรกเนาะนะครับ ถัดไปนะครับ รูปแบบที่2นะครับ รูปแบบที่2เรามาดูพร้อมๆกันเลย ก็บอกว่าธาตุ X ครับเป็นธาตุสมมุตินะครับ มี 2 ไอโซโทปครับ มี 2 ไอโซโทปมีอะไรบ้างมาดูนะครับ ตัวที่ 1 ครับ X นะครับ มีมวลเท่ากับ 10 นะครับ มีมวลเท่ากับ 10.25 พบในธรรมชาติครับ พบในธรรมชาติคือ 93% และอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งเพราะว่ามี 2 ไอโซโทปใช่ไหมครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ X ที่มีมวลเท่ากับ 12 นะครับเขาบอกว่าอะไรต่อครับ ถ้ามวลอะตอมเฉลี่ยนี่บอกมวลอะตอมเฉลี่ยมานะครับ บอกมวลอะตอมเฉลี่ยมา มวลอะตอมเฉลี่ยครับเท่ากับ 11.12 จงหามวลของตัวนี้ครับจงหามวลของ x ที่มีเลขมวลเท่ากับ 12 ก็คือไอโซโทปที่ 2 นั่นเองนะครับ ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการไม่สับสนอาจารย์เขียนสมการก่อนเลยนะครับ มวลอะตอมเฉลี่ยเท่ากับผลรวมนะครับ มวลคูณกับเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติแล้วก็หารด้วย 100 นะครับโจทย์นะครับ โจทย์ของเราครับ บอกมวลอะตอมเฉลี่ยมาแล้วครับ มวลอะตอมเฉลี่ยอยู่ไหน ก็คือตรงนี้ครับ ก็ไปแทนค่าตรงนี้นะครับ นี่แทนค่าตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปไอโซโทปที่1นะครับ ไอโซโทปที่ 1 นี่นะครับ ตรงนี้มวลเห็นไหมครับ บอกมวลมาแล้วนะครับเราก็ไปแทนค่าที่มวลตรงนี้นะครับ 10.25 แล้วก็คูณด้วยเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็บอกมาแล้วเหมือนกัน คือตัวนี้ครับของไอโซโทปที่ 1 นะครับ 93 นะครับ ดังนั้นอาจารย์ใส่วงเล็บนิดหนึ่งนะครับ ใส่วงเล็บใหญ่ ซึ่งทั้งวงเล็บใหญ่ตรงนี้เนี่ยมันคือของไอโซโทปที่ 1 ถูกไหมครับมันคือของไอโซโทปที่ 1 นะครับ ต่อไปนะครับไอโซโทปที่ 2 ครับไอโซโทปที่2ก็คือวงเล็บด้านหลังถูกไหมครับ ซึ่งไอโซโทปที่ 2 สมการเดิมของเราก็คือมวลคูณอยู่กับเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ มวลคูณอยู่กับเปอร์เซ็นต์ มวลแน่นอนเราไม่รู้นะครับ เราก็กำหนดเป็น x นะครับ มวลเราไม่รู้ก็กำหนดเป็น x ตัวนี้นะครับ ต่อไปเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์เป็น 7 นะครับ เปอร์เซ็นต์เป็น 7 7มาจากไหนครับอาจารย์ 7 มาจากไหนคะนะครับเราดูนะครับ อาจารย์บอกไปแล้วนะครับว่าเปอร์เซ็นต์รวมกันต้องได้เท่ากับ 100 ถูกไหมครับ ในเมื่อตัวที่ 1 ครับ ตัวที่ 1 มันเป็น 93 ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่1เนี่ยเป็น 93 แสดงว่าตัวที่2เนี่ยนะครับ รวมกันต้องได้เท่ากับ 100 ถูกไหมครับ ก็จะเหลืออีก 7 ก็จะรวมกันต้องได้ 100 นี่คือที่มาของ 7 ตัวนี้นะครับโอเคนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หารด้วย 100 ตามสมการนะครับ หารด้วย 100 นะครับ ตรงนี้อาจารย์เขียนเป็นไอโซโทปที่ 2 ที่ 2 นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วครับ พอมาถึงบรรทัดตรงนี้นะครับ ก็หน้าที่ของพวกเรานะครับ ก็แก้สมการเนาะนะครับ แก้สมการแก้ยังไงนะครับก็ให้ดูคร่าวๆก็แล้วกันนะครับอาจารย์ก็ย้าย 100 มาฝั่งนี้ใช่ไหมครับ จากหารอยู่ก็เป็นคูณนะครับ จากหารอยู่ก็เป็นคูณ แล้วก็เอาวงเล็บนี้นะครับ นี่เอาวงเล็บนี้เนี่ยคูณกันให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ คูณกันให้เสร็จเรียบร้อย มันติดอยู่กับฝั่งนี้ใช่ไหมครับมันติดอยู่กับฝั่งนี้เป็นบวก เราก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็จะมีเครื่องหมายเป็นลบนะครับ เสร็จแล้วเราก็แก้สมการหาค่า x ออกมานะครับ ตรงนี้นะครับทักษะทางด้านคณิตศาสตร์นะครับ ใครที่ยังไม่คล่องนะครับ ก็กลับไปทบทวนนิดนึงนะครับต่อไปครับต่อไป รูปแบบสุดท้ายนะครับ รูปแบบสุดท้ายตรงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะซับซ้อน จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากหรอกนะครับ แต่ว่ามันจะต้องใช้ทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ของพวกเรานิดหนึ่งนะครับเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ Cl นะครับคลอรีนมี 2 ไอโซโทปนะครับ คืออะไรบ้าง คือคลอรีนที่มีเลขมวลครับ 35 กับอีกตัวหนึ่งก็คือเลขมวลเท่ากับ 37 แล้วก็มีมวลนะครับ นี่มีมวลนะครับ ตัวแรกเนี่ยคือ 34.969 และอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวด้านหลังนะครับ ก็คือ 36.956 ตามลำดับเห็นไหมครับเขาบอกว่าตามลำดับ และมีมวลอะตอมเฉลี่ยนะครับ นี่บอกมวลอะตอมเฉลี่ยมาคือ 35.45 นะครับ บอกว่าอะไรนะครับ จงหาเปอร์เซ็นต์ของจงหาเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาตินะครับของไอโซโทปที่2นะครับของไอโซโทปที่ 2 ตัวนี้นะครับให้ข้อมูลมาแค่นี้นะครับ ให้ข้อมูลมาแค่นี้เลยนึกอะไรไม่ออกครับ เขียนสมการก่อนเลย มวลอะตอมเฉลี่ยเท่ากับซิกมานะครับ มวลคูณอยู่กับเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติแล้วก็หารด้วย100นะครับต่อไปมวลอะตอมเฉลี่ยนะครับ มวลอะตอมเฉลี่ย บอกมาแล้วใช่ไหมครับ มวลอะตอมเฉลี่ยก็คือนี่นะครับ มวลอะตอมเฉลี่ยเราก็มาแทนค่าตรงนี้นะครับ 35.45 ต่อไปนะครับอาจารย์ใส่วงเล็บนิดนึงนะครับ วงเล็บใหญ่ วงเล็บแรกนะครับก็คือไอโซโทปที่1ใช่ไหมครับไอโซโทปที่1มวลของไอโซโทปที่1ครับบอกมาแล้วก็คือตัวนี้ ถูกไหมครับ คูณอยู่กับเปอร์เซ็นต์นะครับ คูณอยู่กับเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนนะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจารย์ไม่รู้ ถูกไหมครับ เปอร์เซ็นต์ของไอโซโทปตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 เราไม่รู้ อาจารย์ก็กำหนดเป็น x ครับ ก็กำหนดเป็น x นะครับนี่คือของไอโซโทปที่ 1 ต่อไปบวกครับ บวก ตรงนี้อย่าลืมบวกนะ สาเหตุที่เป็นบวกก็เพราะว่าเป็นตัวนี้ครับ เป็นซิกมาเป็นผลรวมอยู่เนาะนะครับ ต่อไปบวกกับใส่วงเล็บนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นไอโซโทปที่ 2 มวลของไอโซโทปที่ 2 ครับ มวลของไอโซโทปที่ 2 นี่บอกมาแล้วใช่ไหมครับ คือ 36.956 นะครับ 36.956 คูณอยู่กับเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้แหละนะครับ เปอร์เซ็นต์บางคนงงนะครับทำไมเป็น 100 นะครับทำไมเป็น 100 ถามว่าทำไมไม่แทนเป็น y ได้นะครับทำไมไม่แทนเป็น y ในเมื่อตัวด้านหน้าเป็น x ทำไมด้านหลังต้องเป็น y ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันติดตัวแปร 2 ตัวเนี่ยนะครับ เราจะแก้สมการไม่ได้นะครับ เราแก้สมการหาค่าตัวแปรไม่ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมตรงนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติเนี่ยรวมกันต้องได้เท่ากับ 100 ถูกไหมครับ ซึ่งใน 100 ตรงนี้นะครับ ในเมื่อตัวหนึ่งเป็น x ครับในเมื่อตัวหนึ่งเป็น x เนี่ย อาจารย์อยากรู้อีกตัวหนึ่งนะครับ อาจารย์อยากรู้อีกตัวหนึ่งก็เอา x ตัวนี้แหละ ไปลบกับ 100 ก็จะได้ตัวนี้ออกมา ถูกไหมครับ ดังนั้นนะครับ เปอร์เซ็นต์ตัวที่ 2 ของเรานะครับ เราก็กำหนดเป็น 100 แล้วก็ลบ x นั่นเอง เพื่อที่จะให้มันเหลือแค่ตัวแปรเดียวนะครับนะนี่คือที่มาว่าทำไมถึงเป็น 100 ลบ x นะครับพอมาถึงตรงนี้ครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับทำยังไงต่อนะครับ ดูนะครับทำยังไงก็ 100 นะครับ 100 เนี่ยอาจารย์ย้ายไปฝั่งโน้นนะครับ จากหารอยู่ก็เป็นคูณใช่ไหมซึ่ง 35.45 คูณ 100 นะครับ มันก็จะได้เท่ากับ 3545 นะครับ คือตัวเลขนี้ 3545 นะครับ โอเค ทันนะครับ สเต็ปแรกนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปไอ้ตัวนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยคูณกันเห็นไหมคูณกันมันก็ได้เป็น 34.969x ใช่ไหมครับติด x ไว้ แล้วก็พอมาบรรทัดหลังตรงนี้ครับ มาวงเล็บหลังตรงนี้เนี่ยให้เราคูณเข้าไปเห็นไหมครับ นี่คูณเข้าไป คูณกระจายเข้าไป 36.956 คูณกับ 100 ครับ มันก็จะได้เท่ากับ 3695.6 ใช่ไหมมันเป็นบวกใช่ไหมครับ มันเป็นบวกอาจารย์ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ มันก็กลายเป็นลบนะครับ เป็นลบเสร็จแล้วนะครับ พอเป็นลบเสร็จแล้ว ตัวนี้นะครับ ตัวด้านหลังก็คูณเข้าไปเห็นไหมมันก็ได้เป็น 36.956x แล้วก็อย่าลืมติดลบด้วยนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ด้านหน้าครับ เราก็ลบกันมันได้เป็นลบ 150.6 ตัวนี้ 34.969x ลบกับ 36 ก็ได้เป็นลบเท่านี้ เสร็จแล้วแก้สมการนะครับเอาลบ 1.987 เนี่ยไปหารใช่ไหมครับ ลบหารลบก็ได้เป็นบวกนะครับ ลบหารลบก็ได้เป็นบวก ดังนั้น x ของเราครับ x ของเราเนี่ยมันคือ 75.79 ทีนี้ถามว่าค่า x เนี่ยมันคือค่าอะไรนะครับ ค่า x มันคือค่าอะไร เราก็ย้อนกลับไปดูตรงนี้ครับ นี่เราก็ย้อนกลับมาดูตรงนี้เห็นไหม x เนี่ยนะครับ x ตัวนี้มันก็คือเปอร์เซ็นต์ของไอโซโทปที่1นะครับเปอร์เซ็นต์ของไอโซโทปที่1แล้วเปอร์เซ็นต์ของไอโซโทปที่2ล่ะ เปอร์เซ็นต์ของไอโซโทปที่2มาจากไหนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เปอร์เซ็นต์รวมกันต้องได้เท่ากับ100นะครับ เปอร์เซ็นต์รวมกันต้องได้เท่ากับ100ดังนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ 75.79 นะครับ ไปลบกับ100ก็จะได้เป็นตัวเลขนี้ออกมา ซึ่งตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันคือคำตอบนะครับ มันคือคำตอบ ถามว่าทำไมถึงเป็นคำตอบนะครับ ก็เราก็ย้อนกลับไปดูที่โจทย์ครับ โจทย์บอกว่าจงหาเปอร์เซ็นต์ของ Cl ที่มีเลขมวลเท่ากับ 37 เขาไม่ได้ถามเปอร์เซ็นต์ของไอโซโทปแรก แต่ถามเปอร์เซ็นต์ของไอโซโทปตัวที่2นะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณนะครับ มวลอะตอมเฉลี่ยนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 รูปแบบนะครับ ซึ่งรูปแบบสุดท้ายเนี่ยนะครับ ข้อนี้เนี่ยนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า <coughs> มันอยู่ที่ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของคณิตศาสตร์นิดเดียวนะครับ หลักการอย่างอื่นก็เหมือนกันเดิมเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัดให้พวกเราลองฝึกทำนะครับ 3 ข้อนะครับ ข้อ1นะครับ ให้หานะครับ ให้หาตัวนี้ครับ มวลอะตอมเฉลี่ยของ x เป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือรูปแบบที่ 1 2นะครับ ข้อ2กับข้อ3นะครับ ก็จะเป็นคนละรูปแบบกันนะครับ เราก็ลองกลับไปทบทวนเนื้อหาที่อาจารย์ได้อธิบายไปล่วงหน้าเมื่อกี้นะครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ลองฝึกทำโจทย์ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยพร้อมๆกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็เจอกันในคาบเรียนนะครับ ครับ สวัสดีครับ